แทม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 ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดประต
มาแล้วไงู
เปิดประตูหรือยังคะ
เปิดหรือยังครับ
ไปแล้ว
เปิดหรือยังคะ
สวัสดีกันก่อนเร็วสวัสดีคร
สวัสดีก่อนัค่ะ
บ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหมาต้อนรับเรียบร้อยแล้ว สองสาว
ทำไม ทำไมหน้าเป็นหงอยๆอ่ะนอนเหรอ
พากันนอนเหรอ
อ๋อพากันนอนเหรอคะ
ไม่
อ้าวเหรอ
แน่นอน
เอ๊ะใครนอน
น้องแก้วนอน
แน่นอน
แก้วนอนพี่โฮมไม่นอนเหรอครับ ทำอะไรกันอยู่
นี่โทรทัศน์
ดูโทรทัศน์โอ้พาพี่นุ๊กไปดูด้วยดูเรื่องอะไร
ดูโทรทัศน์
แป้งช่องพี่แป้งจริง
อ๋อ
ลืมกดถ่ายเอาไหม
เราไปจะต้อง
กอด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  โอ้ โอ้ ถึงนะคะ
เราถ้าไปซื้อกระเบื้อง
พี่
เมือง
พี่สายบุญไปไหนนะคะพ่อ
กาญ
ไปวันไหนอ่ะ
ไอ้เมื่อเที่ยงเนี่ย
แต่เมื่อเช้าหนูเห็นพี่แกไลฟ์สดอยู่นะ
ไอ้ป้ากุศล นายยิงกับจุคน
เออเห็นอยู่แล้วก็เขาก็
อ้า
ตอนเที่ยงตอน
ว
เลยไป
บ่ายแล้วไปเมืองกาญ
พลาดแล้วไม่เจอพี่สายบุญ พ่อไม่อยู่ คุณพ่อไม่อยู่
นิ้วก็ไปในเมืองก็เอามัน
อ๋อพี่นิวก็ไปในเมือง
มาจังหวัดงู นั่นคือจังหวัด
เมื่อเดี๋ยวเนาะเดี๋ยว
มาจังหวัดงูไม่ใช่เป็นคน นะ
โอ้เบิ่งพี่อันนี้ชอบเพิ่มเฮ้ยไปเบิ่ง
ผมนะ
เดี๋ยวพี่เธอเพิ่มไปเบิ่งนุ่มมาหุ่งแล้วบ่
ว้าวพี่อดิศรเอาอะไรมานะเดี๋ยวเรา
มะละกอ
ทำไมหนูรู้อ่ะ หนูได้ยินพี่อดิศรพูดใช่ไหม
นี่มันติดบ่เดี๋ยวเบิ่งดูมันติดบ่
ใช่ ได้ยินว่าเรา
มันติดหรอนะ
มึงวาดงูแล้วเนี่ย งู
ว้าวงู งูเหรอคะเนี่ย
นี่อ่ะงู
อ้าวเฮ็ดเอาอะไรเอา
มัน
เอาเว้ย การเบิ่งเมื่อวานโอ้ 5,000ก็โดว่ะ
โอ้
มีของมาฝากพ่อกับแม่ด้วยนะครับ
โยพี่เนาะนี่เนาะ
ว้าว
มะละกอ
การเบิ่งโอ้เบิ่งที่สอนได้5,000ตัวเป็นซื้อส่งคืนว่ะ
ครับผมแม่นะพ่อ
เออเอาพบเจออะไรเอ้ย
5,000แล้วนะฮะ
5,000 บุตร
โอ้โหไม่ได้ธรรมดานะพ่อนะ
ธรรมดา
โอ้ขนาด
เออนี่มาเลยอ่ะอะไร
FC
นั่น
เมตตานะดูคลิปให้ตลอดนะฮะ
โอ้โห มะละกอ
เอ็มมาไหนเอาน้ำลาย
เนาะ
คนที่บ้านเขาไปมีได้
ได้เข่าหรอบ่พ่อเอ้ยได้กินเข่าหรอบ่
เขา กินเลย
กินแล้วเนาะได้อย่างกินเนาะ
กินเนื้อหมู
เนื้อหมูนะครับ
โอ้ไปได้สร้างเบิ้มหมด
เออเดี๋ยวไปส่องทางบนดีกว่านะครับคุณพ่อนะครับมะละกอมาฝาก
เออสร้างเบิ้มมาดู เอาพวกเจออะไร
พี่ช่างเบิ้มสวัสดีค่ะ
ไปเอาไปเลยไปเลย
โอ้โห
ไปหลาย
นี่นะฮะบรรยากาศ
เป็นวันนี้นะคะ จากเมื่อวานนี้พี่สายบุญบอกว่าวันนี้จะปูกระเบื้องนะคะ ปูพื้นกระเบื้อง ป้าดบ่ายวันนี้จะเสร็จแล้วนะคะ FC ดู
อันนี้นะครับ ช่าง ครัว
ไวมาก
น้องพี่สายบุญนะครับเก่งมากเลยนะ
ไวมากมา ก
ไวไหมคะ
ไวมาก
เคาน์เตอร์
หนูจะมีห้องน้ำจ่วยแล้ว
ห้องครัว
นะ หนูชอบห้องน้ำนี้มาก
ยอดมากเลยนะฮะ
หนูไม่ชอบ
ในการทำครัวนะฮะ
มันเป็นพื้น
เป็นคนที่มีฝีมือมากนะในการทำงานนะ
แบบ นั้นน่ะ หนูก็ไปไม่ได้
อย่างเรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่าได้เคาน์เตอร์แบบ
นี่ล็อกแล
บ้านๆเราแต่ว่าสว้ยมากนะครับ
ว
อ้าว
เป็นเคาน์เตอร์ธรรมดาบ้านๆแต่สวยมาก
ใครล็อก
ไม่รู้อาติงมั้ง
แม่ไปไหน แม่ไปไหน
อาติง
นี่มี
ไม่ติงนอนไม่รู้
อ๋อ
นี่นะครับ
ไม่นอนตื่นแล้ว
เตานะครับ
ไม่เจ็บอาจจะอยู่ข้างในอ่ะ
เออคือไม่คือจะเริ่มเล่นไหน
ใช้งานจริงนะครับใช้งาน
นั่นก็เธอมาเบิ่งดูหาหมอแล้วเพื่อ
ส่วนหนึ่งอุปกรณ์ก็จะเก็บไว้
ครัว
เออ
ตรงนี้นะคะ
ว่าเออไปยา
ตัว
อีนี่ว่ะ
ก็ใช้เนาะ
อ๋อมันไว้เปิด โอ้โทรหาพ่อมันมาเขาเอาเงินเลยมาจ่ายเงินเขามา
ที่ เอาไว้กรอกนะครับเอาไว้กรอก
ที่เด้อ
ตัว อันนี้
มาจะว่า
กำลัง
เดี๋ยวให้น้องวาดก่อนวาดคนละครั้งพี่โฮมวาดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้ก็ช่างกำลัง
อ่ะ ให้แก้ววาด แก้วจะวาดรูปอะไร แล้วก็เปลี่ยนกันเล่นนะแล้วก็ให้พี่โฮมวาด
อันนี้คืออะไรเนี่ยสิพี่โฮม
เลขเหมือนเลข7นะ
อ่ะ เหมือนเลข7มาอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ
เหลือเยอะนะครับ
นี่ส่วนน้องเว้ย ผม
เอาตั้งแต่เจ้าโมงครับเนี่ย ตั้งแต่เช้านะครับ ก็ไป ดูเลยนะครับ
เสร็จยัง
มันสายฟ้า
ชื่อ
สายฟ้า
เริ่มงานตั้งแต่เช้าแล้วปูกระเบื้องเพราะว่างานมีงานเดียว ต้องรีบทำ ต้องรีบทำเพราะว่าตอนเย็นมาผมก็เอาไปไถนะครับไม่ได้แอบทำ
นาน
ก็
มากๆ
นะครับวันนี้ผมจะเป็น
นานมากๆ
บอก ไปไถที่ไหนครับ
เสร็จยังนะ
พี่โฮมเขียนเลขนี้เป็นไหมเนี่ย
เอา
โอ้ยเพิ่นวาดเอง
มันตัวหนังสอน เขียนให้หน่อย แบบนี้เนี่ย
มีร้านด้านหน้าผม
แล้วก็อันนี้ด้วยอันนี้นี่อันเนี้ย ตัวเอเล็ก
เพราะว่า
เอเล็กแต่ว่าทำเอใหญ่นิดนึงแล้วกัน ลำแบบนี้เนี่ย
อันนี้ตัวนี้
ขาย
อืม แต่ เนี่ย
อันนี้บอก
เออ
ตัวนี้บอก
แต่มันไม่เหมือนกันนะเนี่ยมันมีอันนี้ต้องมีอันนี้เนี่ย ถูกไหม ขัดอะไรมึงอยากรู้ไหม
พี่นิวไปนานแล้วยังพี่โฮม
นี่
3-4 นาทีกว่าแล้วแต่
รู้ไหม
เดี๋ยวโอ้ยมาแล้วนะ
เป็นไงก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำป้าเปรี้ยวจี๊ดอร่อยไหมคะ
ไม่ได้กินส้มตำ
อร่อย
อ้าวรู้ได้ไงว่าอร่อยชิมหรือยัง
กินแล้วเนี่ย
กินแล้ว
อ๋อเหรอ
มันมีหมดเลยนะเนาะ
พี่โฮมชิมแล้วใช่ไหมอร่อยใช่ไหมคะของแม่ผู้ใหญ่ พี่นุกกี้กับพี่อดิศรก็ไปทานนี่นั่นแหละค่ะ
นิก กี้ แกเห็นลูก ตัวอะไรอีกวะ
นั่นเด้อ
นุกกี้พี่นุกกี้
จ้า
ดื้ออะไรนุกกี้นี่เนี่ย
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ดูเค้กเหรอ
ไหน
เมื่อวานตอนมาน่ะเมื่อวานน่ะ
ไม่เข้าใจ
กูก็ไม่เข้าใจ
<laughs>
เอาคำ ตอน เอาคำ
ก็เป็น
กู
บรรยากาศนะคะของเด็กๆนะคะอยู่บ้านกับ
ลบก่อนไม่ได้ เหรอ
คุณปู่คุณย่านะคะ เจ้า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 กันอยู่สองคน
ไม่โฮม ไม่โฮมเคนเนี่ยนะแก้เคน
ถ้ายังเข้าไม่ได้ตอนนี้ต้อง
ตังน่ะ
ถ้าเสียงดังจะเป็นอะไรนะ
สีเหลือง
โอ้โหรู้ด้วย
นี้
ลูกของยูทูบเบอร์ของแท้นะถ้าเสียงดังมากจะติดเหลืองใช่ไหม
ผมก็เหยียบของพี่เบิ้มแตกไปอันนึง งานเข้าพี่เบิ้มเลยนะ
ใช่
ติดขาวไม่ได้เหรอ
ฮะ
อัปเดตนะก็ตอนนี้นะครับก็
ติดขาวไม่ได้เหรอ อ้าวไม่รู้เรื่อง
ในส่วนของห้องน้ำนะครับ
ต้องติดเหลืองใช่ไหม
ใช่ต้องติด
ปูพื้นด้านล่าง
อ๋อติดเหลือง
ขาวไม่ได้
ติดขาวไม่ได้
เสร็จแล้วนะเหลือด้านขอบนะครับขอบนอกกับขอบในนะฮะ
ไม่ผมเขียนอะไร
ต้องเก็บงานนะฮะตอนนี้ฝุ่นก็ยัง
โอ้ย
พูดไม่ได้อยู่ดีนะฮะ
ใหญ่มา ก
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการอัปเดตบ้านพี่สายบุญนั่นเอง
วันนี้มันอัปเดตบ้านใส่เป็นเกม
สวัสดีครับ ใช่ จ้า ไปเอาเลยเหรอ
ครับ แก้วมันเปื้อนแก้วมาเร็วมาเร็ว
ขี้ฝุ่นในนางก็สิถูนะเบิ่น
ฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะ
แก้วเดินดีๆ
เสียนตักดากเด้อ ไป
เปลี่ยนปลั๊กเลย
หัวนะ
เฮ็ดว่านี่มาอยู่ดีๆ
หัวนะ โอ้ยรูปอะไรคะนี้ นี่ไง อยากจะฝากอะไรไหมคะ
อยากฝาก
ฟังอะไร
อยากจะฝากบอกอะไรถึง FC ไหมคะ
รัก FC ค่ะ
นี่เอาด้านหน้าอยากจะฝากอะไรไหมคะ รัก F
รัก FC ค่ะ
รักพี่ FC ทุกคนนะคะ
เดี๋ยวมานี่บ่
ขอบคุณที่ สนับสนุน
เออ
เด็กๆทุกคนนะคะ
ไอ้ที่
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อะไร
พี่โฮมบ๊ายบายหน่อย
บ่
บ๊ายบาย
แก้วบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายแม่สวัสดีค่ะแม่
จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย จุ๊บเป็นไหม พี่โฮมจุ๊บ เรียบร้อย